ชายหญิงใดเกิดวันที่ 23 หรือตกอยู่ภายใต้อิทธิพลหมายเลข 23 ท่านว่ากำลังพระเคราะห์ได้เลข 23 เป็นเลขดีด้านชู้สาว เพราะเลข 2 ดาวจันทร์ ถูกเลข 3 ดาวอังคารกระตุ้นอย่างรุนแรงอยู่เบื้องหลังทำให้เป็นคนอารมณ์เร่าร้อน รุนแรงในเรื่องความรัก มักเป็นคนเจ้าชู้ มีหลายเมีย ถือเอาแต่ความรักเป็นใหญ่ ชีวิตบุคคลหมายเลข 23 บุรุษจึงมักมีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับเรื่องความรัก แต่ถ้าบุคคลหมายเลข 23 มีส่วนประกอบเป็นดาวศุภเคราะห์ ก็หันไปด้านดี ไม่ใฝ่ตามเรื่องโลกี เพราะเลข 23 บวกกันได้ 5 ดาวพฤหัสบดีทำให้เป็นคนสนใจในเรื่องการศึกษา หาความรู้อย่างกว้างขวาง มีจิตใจเป็นกุศล จะได้รับความเกื้อกูลจากผู้มีอำนาจเหนือกว่าทำให้โครงการในชีวิตประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ถ้าบุคคลหมายเลข 23 มีส่วนประกอบอื่นไม่ดี เป็นชายต้องระวังจะเสียหาย เพราะสตรี ผู้หญิงจะทำให้ชีวิตตกต่ำ หรือคู่ครองจะมีมลทิน และทำร้ายเอาภายหลังทำให้ตกจากตำแหน่งมีศัตรูแอบทำร้ายอยู่เบื้องหลัง ถ้าบุคคลเลข 23 เป็นสุภาพสตรีดี จะมีผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมให้ชีวิตประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ลักษณะทั่วไปของบุคคลหมายเลข 23 มักเป็นคนมีอารมณ์ขัดแย้งในตัวเอง ท่าทีภายนอกเป็นคนนุ่มนวล แต่ภายในเป็นคนมีอารมณ์แข็งกร้าว โทสะจริตครอบงำ ไม่ยอมแพ้คน ชอบเอาชนะผู้อื่นเสมอ คือเป็นคนไม่ยอมให้ใครกดหัวง่ายๆ สรุป เป็นคนมีอารมณ์แข็งกร้าว โทสะจริตไม่ยอมแพ้คน เป็นคนเจ้าชู้ หากเป็นชายมักมีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับเรื่องความรัก เป็นหญิงดี เพราะจะมีผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมให้ชีวิตประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี อ่านเป็นกลอน เลข 23 คำนวณหาว่าดีอยู่ เป็นคนสู้ อดทน ไม่หม่นหมอง หากเพื่อความสำเร็จเสร็จสมปอง เรื่องเป็นรองยอมแพ้ใครไม่มีทาง ชอบเป็นคนหาความรู้อยู่เสมอ อีกหนึ่งเธอชอบช่วยเหลือคนรอบข้าง จึงมีคนคอยช่วยคุณตอบแทนบ้าง แต่บางครั้งอารมณ์ร้อนคอนระวัง เรื่องความรักคุณนี้โชคดีมาก ไม่ยุ่งยากมากคนหลงได้สมหวัง หากเป็นชายไม่ค่อยดีจงระวัง จะพลาดพลั้งเพราะผู้หญิงนำความมา ดวงชะตาจัดว่าดีมีเสน่ห์ อย่าลังเลคนรักใคร่และใฝ่หา สิ่งวาดหวัง สุขสำเร็จ ดั่งตั้งตา แต่จุดเสียตรงที่ว่า รุ่มร้อนไป